กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนพรบ การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการประชาชนนะครับ ท่านประธานครับ รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารเนี่ย ก็มีระบบราชการนี่แหละครับเป็นกลไกหรือเครื่องมือที่จะขับเคลื่อน ประเทศให้ไปตามนโยบายและกฎหมายซึ่งทำหน้าที่ กำกับดูแลหรือเรียกว่า regulator แล้วก็ ต้องทำงานตามหลักบริหารจัดกิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อบริการประชาชนนี่ครับต้องอ้างกฎหมายนิดนึงครับเพราะประเทศนี้ชอบอ้างกันนะครับตามมาตรา 76 ของรัฐธรรมนูญปี 60 ต้องอำนวยความสะดวกรวดเร็วไม่เลือกปฏิบัติและมีประสิทธิภาพให้ประชาชนผู้เสียภาษีซึ่งเป็นผู้เขาเรียกว่าผู้ทรงสิทธิ์และที่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตามกฎหมาย ท่านประธานครับข้าราชการเนี่ย ต้องไม่ทำตัวเป็นนายประชาชนนะครับ แต่ก็มีหลายๆอย่างโดยเฉพาะคนก็อยากจะมีตังก็ขออนุญาตมันก็ช้า เพราะว่าอะไรฮะเนื่องจาก ราชการเนี่ยเขาถูกเรียกว่าเป็นพรรคราชการเนี่ยอยู่มานาน คนก็เยอะมีความล่าช้าระเบียบจุกจิกยุ่มยิบยุ่งยากขั้นตอนมากซึ่ง บางทีก็ใช้เวลานานเกินความจำเป็นคนที่อยากจะหา ทำธุรกิจก็ ช้าเป็นภาระเพิ่มขึ้น ท่านประธานครับที่เขาเรียกว่าเรดเทปนั่นแหละครับ ทีนี้การปรับตัวของข้าราชการเราเนี่ยก็ช้านะครับไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะยุคดิจิทัลนี้ แต่หลังจากโควิด -19 นะครับถูกบังคับให้เปลี่ยนครับโดยเฉพาะภาวะที่เปลี่ยนเพราะว่าเรามีพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2565 หรือที่เรียกว่า work from home เนี่ยนะครับก็ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แล้วก็เรามักจะคิดว่าเราทำดีแล้วแผนดีแล้วแต่พอปฏิบัติจริงๆเนี่ยไม่ได้ผลเท่าที่ควรแล้วก็เกิดด้อยประสิทธิภาพ และการใช้วิธีเดิมๆแบบราชการมาปฏิรูปราชการเนี่ยคงยาก ทั้งที่คนในระบบราชการก็เก่งก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นนะฮะเราจะมีพรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพ.ศ. 558 2558เนี่ยซึ่งก็มีขีดจำกัดแล้วครับ ก็จะทำไงก็ต้องมาแก้ไขในวันนี้แหละครับ แต่การแก้ไขนี่ควรจะต้องใช้หลักประชาธิปไตยนะครับ เป็นหลักแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะก็คือต้องมีส่วนร่วมของประชาชนต้องมีการกระจายอำนาจ เพราะเขาเป็นเจ้าของอำนาจเราต้องทำตามความต้องการตอบโจทย์ของเขา ก็คือให้ความสะดวก กับการบริการให้แก่เขาท่านประธานครับ ท่านทราบไหมครับในหนังสือที่เขาแจกนี่ครับคู่มือประชาชนที่ขออนุญาตนี่มีถึง 3,870 คู่มือ มันก็ล่าช้า พิจารณาไม่ทัน แจ้งเหตุให้กพร.ก็ช้า เกิดภาระต่างๆมากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือการใช้ดุลยพินิจ ต่างๆนี่ทำให้ประชาชนปวดหัวนะครับเป็นอุปสรรคในการประกอบธุรกิจ ในภาพรวมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศมันก็ไปไม่ได้ ท่านประธานครับ ที่สำคัญคือมีข้อครหาเรียกรับจ่ายใต้ส่งสินบนใต้โต๊ะหรือที่เรียกว่าการทุจริตเนี่ยเมื่อกี้ท่านสมาชิกที่ผ่านมามันก็ได้พูดถึงว่า ดัชนีอินเด็กซ์ของการคอร์รัปชันของเรานี่อยู่อันดับที่108จาก180คนนะครับ ท่านประธานครับ กฎหมายที่จะออกกันนี้ต้องสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับต้องใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะระบบดิจิทัลเอามาใช้ในการติดต่อระหว่างราชการกับประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้ฝ่ายนิติบัญญัติจะได้ช่วยกัน พิจารณาให้รอบคอบนะครับ เพื่อจะทำให้บ้านเมืองเรามีความโปร่งใสสร้างความเชื่อถือให้ต่างประเทศเขาจะได้มาลงทุนในประเทศ ท่านประธานครับหลักการของกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะปรับปรุง กฎหมายอำนวยความสะดวก ในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการซึ่งสั้นๆแต่มันกว้างนะครับผมไปดูแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 6-9 ข้อนะครับที่น่าจะเป็นข้อที่สำคัญนะครับ คืออันที่หนึ่งนะครับ ต้องให้ประชาชนที่จะยื่น ทำธุรกิจต้องมายื่นคำขออนุญาตก่อนนะครับ แล้วถ้าอนุญาตจึงจะทำได้ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกนักแต่จำเป็นก็ยังดีนะครับให้มันชัดเจนและเมื่อได้รับอนุญาตแล้วผู้อนุญาตต้องแจ้งภายใน7วันอันนี้ก็กำหนดให้มันชัดเจนอันที่สอง ผู้อนุญาตต้องทำคู่มือประชาชนภายใน60วัน แล้วมีรายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆชัดเจนโดยมี สำนักงานกพร.ตรวจสอบอันนี้สำคัญครับก็ต้องตรวจให้เข้มนะครับ3นะครับ ผู้รับอนุญาตสามารถชำระค่าธรรมเนียมการต่ออายุใบอนุญาตแทนการยื่นคำขอต่ออายุอนุญาตได้ทุกกรณีอันนี้ดีครับทำให้การประกอบธุรกรรมต่างๆดำเนินอย่างไม่ติดขัด อันที่4นะครับ กรณีมีอุปสรรคปัญหาสำนักงานกพร.จะเป็นเจ้าภาพนะครับที่จะบูรณา การหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขถ้าไม่ได้ก็นำเสนอครม.ให้วินิจฉัย สั่งการนะครับ อันที่5สามารถจะตราพระราชกฤษฎีกาให้มีใบอนุญาตหลักและใบอนุญาตรองหรือที่เรียกว่า super license อันนี้ก็เป็นที่หลักการก็คือถ้าได้อันหลักก็ได้อันรองไปด้วยไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ อันที่6การทบทวนปรับปรุงและการอนุญาตและการให้บริการอันนี้ดีครับก็ต้องมีการประเมิน ทุกอย่างน้อยทุก5ปีแล้วถ้าประเมินเสร็จอะไรก็ต้องรายงานให้ครม.ได้รับทราบด้วย อันที่7นะครับ มีการตั้งศูนย์รับคำขอกลางซึ่ง สามารถจะเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนมารับงานได้ โดยรับอุทธรณ์การให้ข้อมูลข้อชี้แจงต่างๆเนี่ยต่างๆแนะนำต่างๆโดยกพรจะดูแลและใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดอันนี้ดีมากนะครับเพื่อความสะดวก อันที่8นะครับ มีถ้ากรณีผู้ขออนุญาตต้องการ แบบเร่งด่วนก็จะมีช่องทางพิเศษที่เรียกว่า Fast Track นะครับเป็นบริการเสริมจากปกติแต่ต้องจ่ายเงินเมื่อจ่ายไปแล้วต้องนำคืนคลังผมขออีกนิดนึงนะครับ แต่กระทรวงการคลังขอสามารถอนุญาตให้เก็บเงินไว้ไม่เกิน 50% มาปรับระบบอันนี้ก็ดีครับจะได้มีเงินใช้ปรับปรุงพัฒนาระบบอันที่9นี่สำคัญคือแบบคำขอใบอนุญาตใบแทน เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาอื่นก็ได้เป็นการกำกับโดยเฉพาะใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวที่ว่า work permit เนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ ข้อมูลนี่มีมากนะครับในอนาคตก็คงจะต้องมีการใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์มาจัดการนะครับเตรียมกันหรือยังครับและที่สำคัญต้องระวังข้อมูลจะหลุดสร้างความเสียหายอยากฝากให้ทางคนที่รับผิดชอบคือกพลดูแลด้วยและกรณีที่เจ้าหน้าที่ไป อนุญาตแล้วไปยกเลิกใบอนุญาตโดยไม่มีเหตุผลโดยไม่มีการแจ้งเตือนและไม่ปฏิบัติตามคู่มือเหมือนที่เกิดที่โรงงานน้ำตาลที่อุดรนี่ครับอยู่ๆก็ทำโดยพลการควรจะมีการตรวจสอบและมีบทลงโทษเพราะฉะนั้นผมขอสนับสนุนร่างพรบนี้ครับขอบคุณครับ